กฎแห่งกรรม เรื่อง รู้ทันกิเลสมานะพยายาม บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล คนไทยเราคุ้นเคยกับเรื่องของกิเลสสามตัวก็คือ โลภะโทสะและโมหะ เพราะได้ยินบ่อย ที่จริงแล้วยังมีกิเลสอีกชุดหนึ่งสามตัวเหมือนกัน นั่นก็คือ ตัณหา มานะ และทิฏฐิ แต่กิเลสชุดนี้คนไทยรู้จักน้อย โดยเฉพาะคำว่ามานะ คนไทยมักจะเข้าใจว่าเป็นของดีจนถึงกับตั้งชื่อ ว่าชื่อมานะก็มี บางคนก็เปลี่ยนชื่อตัวเองจากที่พ่อแม่เคยตั้งให้เป็นชื่อมานะ เพราะเราเข้าใจกันว่ามานะคือความพยายาม ที่จริงแล้วมานะไม่ได้แปลว่าพยายาม แต่มานะอาจจะทำให้เกิดพยายามได้ เพราะว่าคนเราโดยเฉพาะคนไทยนั้น จะพากเพียรพยายามได้ก็เพราะกลัวเสียหน้า หรือไม่อยากแพ้คนอื่น เห็นคนอื่นเขาก็ทำได้ เราก็ต้องทำได้ มีคำว่าคติยมานะ ซึ่งหมายถึงมานะของกษัตริย์ จะแพ้ใครไม่ได้ เสียเกียรติยศก็ไม่ได้ หรือจะให้ใครมาหยามไม่ได้ แต่ไม่ใช่กษัตริย์เท่านั้นนะที่มีมานะ ปุถุชนโดยทั่วไปก็มีกันทั้งนั้น แม้แต่พระอริยเจ้าระดับต้นๆก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเบาบางลงมากแล้ว มานะแปลว่าความถือตัว ความสำคัญตัวว่าสูง หรือความอยากใหญ่อยากเด่นอยากดัง เป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ส่วนตัณหาคือความอยากมีอยากได้ เช่น อยากรวย แต่ถ้าอยากใหญ่อยากดังอยากเด่น หรือสำคัญว่าฉันเหนือกว่า ฉันดีกว่า อันนี้เราเรียกว่ามานะ ส่วนทิฏฐิหมายถึงความยึดติดถือมั่นในความคิด เราคงเคยได้ยินคำว่า ตัวกูของกู ความยึดติดว่าของกู หรืออยากได้มาเป็นของกู นี่คือตัณหา ส่วนความยึดติดว่ามีตัวกู หรือหลงยึดมั่นว่ากายและใจนี้คือตัวกู อันนี้คือทิฏฐิ ถ้าพูดให้เต็มก็คือสักกายทิฏฐิ แต่มีอีกตัวหนึ่งซึ่งท่านเจ้าคุณพรหมคุณาภรณ์บัญญัติขึ้นมาให้ล้อกับคำว่าตัวกูของกูก็คือ นี่กูนะ อันหลังนี้แหละคือมานะ คำว่านี่กูนะแสดงอาการหลายอย่าง เช่น พูดใส่หน้าคนอื่นว่า รู้ไหมว่ากูเป็นใคร รู้ไหมว่ากูเป็นลูกใคร อันนี้มาจากกิเลสตัวที่ชื่อว่ามานะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดตามหลักแล้ว มีกิเลสสามตัวคือ ตัวกู ของกู และนี่กูนะ หรือทิฏฐิ ตัณหาและมานะ บางทีก็เรียกว่าอหังการ มมังการ มานานุสัย มานะนั้นแสดงอาการได้หลายอย่าง อย่างหยาบๆก็คือ เย่อหยิ่ง จองหอง ถือตัว ดูถูกคนอื่น รวมทั้งอวดเก่ง อวดเบ่ง อวดดี อวดฉลาด ขี้โม้ อวดรวย อวดสวย อวดหล่อ อาการอวดเหล่านี้ใช่มานะทั้งนั้น ลักษณะที่เราอวดรวยเช่น ใช้นาฬิกาที่มีราคาแพงๆ หรือมีรถขับหรูๆ ราคาแพงๆ ใช้กระเป๋าแบรนด์เนม อะไรเหล่านั้นเป็นต้น คำว่าอวดแทบทุกตัว จะมาจากกิเลสคือมานะ มีทั้งการแสดงออกแบบดิบๆ โฉงชาง หรือเนียนๆ ถ้าแบบเนียนๆก็เช่น นักปฏิบัติธรรมะบางคนชอบสร้างภาพว่าฉันสงบแล้วนะ เป็นสมถะเรียบร้อย อันนี้เน้นเรื่องการสร้างภาพ เพื่อต้องการแสดงให้เห็นว่าฉันเหนือกว่าเธอนะ ฉันดีกว่าเธอ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าฉันไม่อวดเบ่งแล้ว ฉันปลอดภัยจากกรงเล็บของมานะ นั่นไม่ใช่ นอกจากความเย่อหยิ่งจองหองดูถูกอวดเก่งสร้างภาพแล้ว มานะยังแสดงอาการอย่างอื่นได้อีก เช่น ความภาคภูมิใจ เกิดความมั่นใจในตัวเอง จนกระทั่งถึงความรู้สึกนึกคิด ฉันแน่ ฉันเก่ง ฉันวิเศษ จนถึงขั้นหลงตัวลืมตน ที่จริงแล้วความภาคภูมิใจก็มีประโยชน์เหมือนกัน ไม่ใช่มีโทษอย่างเดียว เช่น จะทำให้รู้สึกดีกับตัวตนเอง ไม่ใช่ว่าไร้ค่าเสียเลยทีเดียว แต่มันก็ยังเป็นกิเลสอยู่นั่นเอง นอกจากนี้มานะยังทำให้เรานั้นไม่อยากฟังคำแนะนำจากผู้ใด ไม่ชอบเวลาที่มีใครมาตักเตือนหรือวิพากษ์วิจารณ์ อาการแบบนี้ใกล้เคียงกับกิเลสที่ชื่อว่าทิฏฐิ ทิฏฐิก็คือความใจแคบ ความยึดมั่นว่าความคิดของฉันนั้นถูกที่สุด ความคิดของฉันนั้นดีที่สุด ดังนั้น คนไทยจึงมักเรียกทิฏฐิมานะคู่กัน ก็เพราะว่าทั้งทิฏฐิและมานะทำให้เรานั้นดื้อดึงไม่ฟังใคร อย่างไรก็ตามทิฏฐิกับมานะต่างกัน ตรงที่ทิฏฐิเป็นความยึดมั่นในความเชื่อของตนเอง ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นความคิดที่ถูกต้องแล้ว ส่วนมานะนั้นเป็นความยึดมั่นในอัตตาตัวตน คือยึดมั่นว่าฉันเก่งฉันแน่ฉันถูก ก็เลยไม่ยอมฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ใดๆจากใคร ความรู้สึกอิจฉา เมื่อเห็นเขาดีกว่า เก่งกว่า สวยกว่า เคร่งกว่า แม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมะได้ก้าวหน้ากว่าเรา อันนี้ก็มาจากตัวมานะ เพราะมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่าฉันต่ำกว่าเขาไม่ได้ แม้เสมอเขายังไม่ได้เลย ฉันต้องสูงกว่าเขา คำว่าสูงนั้นแต่ละคนให้ความหมายไม่เหมือนกัน บางคนหมายถึงการมีอำนาจ ความรู้ ความสวย ความเด่นดังมากกว่า หรือมีสถานภาพสูงกว่า ความรู้สึกยึดมั่นสำคัญหมายว่าฉันต้องสูงกว่า ฉันด้อยกว่าไม่ได้ อันนี้เกิดจากกิเลสที่ชื่อว่ามานะ มานะยังหมายถึงความกลัวเสียหน้า เวลาโต้แย้งกับใคร หรือว่าทำอะไรผิดๆ ทั้งๆที่ก็รู้อยู่นะว่าเรานั้นผิด แต่เราก็ไม่กล้าที่จะยอมรับผิดนั้น หรือไม่กล้าขอโทษ โดยเฉพาะถ้าอีกฝ่ายนั้นมีสถานะต่ำกว่าเราด้วย เช่น เราคิดว่าลูกนั้นโกหก ก็เลยต่อว่าลูก ภายหลังมารู้ว่าลูกนั้นไม่ได้โกหกจริงๆ เราเข้าใจผิดไปเอง แต่เรานั้นได้ดุลูกไปแล้ว เราเคยมีความรู้สึกอยากจะขอโทษไหม แล้วขอโทษหรือเปล่าล่ะ หรือบางครั้งเราต่อว่าลูกน้องในที่ทำงานอย่างรุนแรง ภายหลังรู้ว่าเรานั้นด่าผิดคนแล้ว เรารู้สึกผิด อยากจะขอโทษ แล้วเรากล้าขอโทษเขาหรือเปล่าล่ะ บางครั้งเราก็รู้อยู่ว่าผิดแต่ไม่กล้าขอโทษ อันความไม่กล้านั่นแหละ มาจากความกลัวเสียหน้า จริงอยู่เราอาจจะมีเหตุผลว่าถ้าเราขอโทษแล้ว ลูกน้องก็จะเหลิง ได้ใจ ทำให้เราปกครองลูกน้องได้ยาก ก็เลยคิดว่าอย่าขอโทษเลย แต่นั่นเป็นเหตุผลในทางลวง เหตุผลที่แท้จริงคือเรากลัวเสียหน้า เราได้เห็นกิเลสตัวนี้ไหม หลายคนไม่เห็น เพราะถูกบดบังด้วยเหตุผลที่ปรุงแต่งขึ้นมา เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าการขอโทษนั้นไม่ดี ทำให้เราเป็นผู้นำที่อ่อนแอ เป็นการเปิดช่องโหว่ให้คนอื่นเล่นงานเราได้ แต่ที่จริงแล้วมันมาจากกิเลสส่วนลึก นั่นคือตัวมานะ คือความกลัวเสียหน้า อย่าว่าแต่คนรับใช้หรือลูกน้องเลย แม้กระทั่งกับพ่อกับแม่ของเราเอง บางทีเราก็กลัวเสียหน้า ไม่กล้าที่จะขอโทษ เมื่อได้ทำผิดกับท่านไว้ จะเห็นได้ว่ามานะนั้นแทรกซึมอยู่ในพฤติกรรมทั่วๆไป แสดงอาการออกมาหลายรูปแบบ ทั้งแบบดิบ ทั้งแบบแนบเนียน ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวก็มี ที่กล่าวมาข้างต้นนั้นเป็นการปูพื้นเพื่อให้เข้าใจว่าคำว่ามานะหรือนี่กูนะ มันเป็นกิเลสที่แสดงอาการออกมาอย่างไรบ้าง ทีนี้ถ้าจะพูดถึงโทษของมัน ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีโทษอย่างไร เราก็จะไม่รู้ว่าจะไปลดมันเพื่ออะไร หรือไปจัดการกับมันอย่างไร เหมือนกับที่ชาวยุโรปคนหนึ่งบอกว่า ความโลภนี้ดีนะ ถ้ามันดีแล้วจะไปลดหรือจัดการมันทำไม ควรแต่จะเพิ่มพูนให้มากขึ้น ชาวฝรั่งเขาเชื่อว่าความโลภนี้ดี เพราะทำให้เกิดการผลักดัน เกิดความขยัน เกิดความมีอุตสาหะขึ้น มานะก็เช่นเดียวกัน บางคนเห็นว่าดี เพราะทำให้เรานั้นเกิดความพยายาม จึงมีสำนวนที่ว่า มานะพยายาม บางคนมองว่ามันทำให้เกิดพลังสร้างสรรค์ เคยได้ยินไหมที่ว่า ศิลปินต้องมีอีโก้ เพราะถ้าไม่เช่นนั้นจะผลักดันผลงานไม่ได้ เขาต้องสร้างผลงานที่ไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือน เพราะฉะนั้น เขาจึงต้องพยายามสร้างหรือบ่มเพาะตัวนี้ ตั้งแต่แรกๆเลยทีเดียว หรือบางครั้งพ่อแม่ก็จะสอนว่า อย่าไปยอมแพ้เขานะลูก ถ้าลูกแพ้ก็จะถูกพ่อแม่ต่อว่า แกแพ้เขาได้อย่างไร แกก็มีมือมีเท้าเหมือนเขานี่ นั่นเป็นการสร้างมานะให้แก่ลูกๆ คำว่ามานะนั้นมีข้อดีตรงที่ทำให้ใจเราฟูขึ้น ถ้าไปไหนเราสะพายกระเป๋าที่มีแบรนด์เนมดีๆ ใส่นาฬิการาคาแพงๆ ขับรถหรูๆ ก็จะยืดอกชกลมได้เลยทีเดียว เราจะไม่กลัวแม้กระทั่งกฎของกฎหมายก็มี แต่ข้อเสียของมันก็คือเมื่อฟูแล้วก็เหมือนกับลูกโป่งที่ยิ่งพองโตเท่าไหร่ก็ยิ่งแตกง่ายเท่านั้น ลูกโป่งนี้กลัวแม้กระทั่งฟางเส้นเล็กๆ แต่ถ้าถูกฟางทิ่มเอาก็แตกแล้ว คนที่มีมานะอัตราใหญ่แค่ถูกกระทบนิดหน่อยก็จะระเบิดทันที เช่น บางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปรับประทานอาหารที่ร้านแล้วเด็กเสิร์ฟช้าก็เกิดอาการมีความทุกข์ขึ้น บางคนเป็นดาราที่ยิ่งใหญ่ เวลาไปที่ไหนไม่มีใครทักก็เป็นทุกข์ขึ้น หรือคนที่สวย เวลาเดินไปไหนแต่ไม่มีใครมอง ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจ เรียกว่าหวั่นไหวกับเรตติ้ง ถ้าเรตติ้งลดลงก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที โทษของการมีมานะนั้นก็คือโกรธง่าย ทุกข์ง่าย ไม่ยอมแพ้ และความไม่ยอมแพ้บางทีก็สร้างปัญหาให้กับตนเองได้ เช่นเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะยอมไม่ได้ที่จะถูกขับรถปาดหน้า หรือมีรถปาดหน้าแล้วต้องปาดหน้ากลับ บางรายถึงกับเสียชีวิต เพราะถูกอีกฝ่ายหนึ่งลงมา และทำร้ายร่างกายเอา เพราะความเครียดแค้น คนดีหรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมะ ถ้าไม่รู้ตัวก็จะโดนตัวมานะนั้นเล่นงานได้ เช่นเห็นคนอื่นทำความดีมากกว่าเรา ปฏิบัติธรรมะได้ก้าวหน้ากว่าเรา รักษาศีลได้มากกว่าเรา ก็ไม่พึงพอใจ รู้สึกเขม่นเขาขึ้นมาก็มี คนดีถ้ายึดติดกับภาพลักษณ์ตัวเอง อยากให้ตัวเองดูดี คนอื่นชื่นชมสรรเสริญ ก็จะมีปัญหาแบบนี้ คือเขม่นคนที่ดีกว่า ผู้ปฏิบัติธรรมะเป็นอย่างนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว เช่นสำคัญตนว่าดีกว่าเธอ เพราะฉันมีศีลแปด เธอมีศีลห้า ฉะนั้นเธออย่ามาเถียงฉัน นี่เป็นมานะแบบหนึ่ง แทนที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันด้วยเหตุผล ก็เอาความดีมาข่มซึ่งกันและกัน พอเหตุผลของเราสู้เขาไม่ได้ ก็เอาเรื่องศีลมาข่มด้วยความรู้สึกว่าฉันดีกว่า ฉันสูงกว่า เธออย่ามาเถียงฉัน กิเลสตัวนี้ถ้าเราไม่รู้ทัน เราก็จะกลายเป็นคนที่น่าเอื่อมระอา บางทีคนดีที่เคร่งในศีล หรือติดดีก็น่าจะระอา เพราะความถือตัวนี้แหละ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ